สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวรักดั้มซิ่งค่ะ วันนี้พามาเบิง เสี่ยดมรื้อ S เจ็ดร้อยค่ะ รื้อออกขนาดนี้เวลาใส่จะใส่ยังไง อันนี้เราล้างแล้วนะคะนี่ แล้วเบาะ เบาะเดี๋ยวเราจะเอาไปหุ้มใหม่ นะคะ เดี๋ยวเราเอาเบาะไปหุ้มใหม่ อันนี้ช่วงคอนโซลตรง อันนี้เป็นโฟมนะคะพี่น้องค่ะ นี่โฟม ไปตา เนาะมันอาจสิเฮ็ดให้มันแข็งแรงกว่านี้แน่เนาะจักหน่อยเนาะ รถตั้งแพง ดูค่ะ อันนี้ก็เบาะข้างหลัง อันนี้ นี่ค่ะ มาดูนี่ค่ะ เฮ็ดง่ายเนาะ ง่ายมากเลยอันนี้ รถบักแพง บ่มีความมั่นคงเลย ดูเบาะ เดี๋ยวเอาไปทำใหม่อันนี้ ไม่ปลื้มเลย ไม่ปลื้มเลย มาดูค่ะ รื้อออกขนาดนี้จะประกอบถูกหรือเปล่าเนี่ย พุ่นน่ะ มีแฟนคุมงานเรียบร้อย เธอ เธอ ได้ยังคะ นี่ค่ะ <laughs> มันมีแนวหลุดออกมาแน่ล่ะบ่ พรมข้างล่างนี่ ว่าจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนใหม่อ่ะ ไม่ว่าจะ จะเปลี่ยนใหม่ อันเก่า รื้อออกแล้วค่ะ ยังไม่ได้ล้างเลย อันนี้ว่าจะไปหา พรมใหม่ อันเก่ามันเหมือนมันเดิมๆมากับรถ เหมือนมันดูดฝุ่นอะ พรมแบบนั้นอะ ผ้าม่านเราก็ถอดไปซักแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะคะนี่ แค่เป่าฝุ่นออกเฉยๆ บอกเดี๋ยวเอาไปหุ้มใหม่ค่ะ ข้างหลังคือกัน อุ้ยเฮ็ดง่ายเนาะเบิ่ง อันนี้เป็นอุปกรณ์ ส่วนประกอบ นะคะ บ่แม่นหยังเดะนี่ เมื่อเช้าล้างให้แล้วค่ะ ยัง ไม่ประกอบ หลายกระดอก ล้างระบบแอร์ค่ะ ทำความสะอาด จากสายอะไรไปสายอะไรหรอกนี่ ทำนี้เสร็จแล้วก็จะเอาไป ไปย่นช่วงนะคะ เอาไปย่นช่วงอู่ชายใหญ่ แต่ตอนนี้เรายังประกอบไม่เสร็จเลย เมื่อวานก็ไม่ไม่ได้ เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้าน วันนี้ก็ประกอบแกทำคนเดียวเนาะ ทั้งล้างระบบแอร์ล้างอะไร วันก่อนเรารื้อค่ะ รื้อวันเดียวเสร็จ เมื่อวานไม่อยู่ วันได้ได้น้ำยามาล้าง พรุ่งนี้น่าจะเสร็จค่ะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ อืม บอกเอาไปทำร้านไหนดี เอฟ ซี ค่ะ คือจังสีงามๆเนี่ย ยังไม่ได้เช็ดนะคะ ซื้อน้ำยามาขัดนี่ ดำๆอย่างนี้นี่จะออกหมดเลยนี่ ยกเว้นอันนี้ คงจะไม่ออก แต่เช็ดก็น่าจะออกดีกว่า ดีกว่าไม่เช็ดเนาะนี่ มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะประกอบถูกหรือเปล่า รื้อออกขนาดนี้ ฝุ่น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  โอ้ย สมกับสร้างเขาเอาเพลงอยู่พี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดยาก เนาะ เบิ่งข้างหน้า อืม ล้างระบบนะคะ มันจะได้อยู่นานๆ ระบบแอร์ ต้องทำทีเดียวให้มันจบค่ะ ไม่ใช่ อันนั้นเสียเปลี่ยน ไอ้นี่เสียเปลี่ยน ระบบแอร์นี่ทำมันต้องทำให้จบทีเดียว ถ้างั้นไม่ไม่หาย ไม่เย็นค่ะ มันต้องเฮ็ดทีเดียว เฮ็ดให้มันจบไปเลย เปลี่ยนใหม่เบิดจั่งซี้นะ ล้างทำความสะอาดดีดี ตัวใดเสียก็เปลี่ยน ตัวใดรั่วก็เปลี่ยน เทื่อเดียวจบ เย็นจ่อยจ่อยบัดนี้ ก็ได้อันนี้กรองดักน้ำ ใหญ่เถอะวะ ถังน้ำมันถอดลงแล้วจ้า ก็สั่งกรอบไฟมาใหม่ อันนี้ได้อะไร สาย ใส่น้ำมัน สายท่อแอร์ ถังน้ำมันก็ยังไม่ได้ขัดเลยค่ะ ซื้อมา อยู่นู่น อันนั้นกระทะ อืม อือหืออือหืออืมค่อยเปลี่ยนค่อยไปเนาะ เอฟ ซี เนาะก็สว่างเลยก็ว่ายังคือมืดมืดอืม เสียงนก ช่วงนี้รถดำก็จอดค่ะวันนี้ เมื่อวานฝนตกหนัก จอดกันเป็นแถวเป็นแถวเลย นี่พรมเก่ามัน ร้านไหนมีขาย ร้านไหนมีขาย เอฟ ซี กะบอกนี่เด้อค่ะนี่ นี่ แบบนี้มักเลย อยากได้เป็นแบบอันนี้ไหม แบบนี้นี่ ร้านไหนเขาขายนะ เป็นชุดเป็นชุดนะ บอกกันเลยเด้อ เดี๋ยวก็พบพอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงว่าสิประกอบได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ